สวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมนะครับผมแลกเทพในพอดแคสต์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ สี่สิบสอง นะครับผม วันนี้จะมาพูดถึงอัปเดตของ Cash Shop ที่จะมาในเซิร์ฟ IRO นะครับผมจริงๆเข้ามาใน Data แล้วนะครับผมแล้วก็ผมต้องขอบคุณคุณซิกมามากเช่นเดิมนะครับผมที่เอาข้อมูลมาแชร์กันให้ดูนะครับผมแล้วผมก็มีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปด้วยหลังไมค์ว่าผมสงสัยในไอเทมบางชิ้น ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะครับผมแต่ อย่างที่บอกไปนะครับผมเครดิตขอมอบให้คุณซิกมานะครับผมสำหรับข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับผมถ้าใครไปอ่านในเว็บบอร์ดของ Warp Portal ของ IRO ก็น่าจะเห็นข้อมูลพวกนี้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้ขี้เกียจเข้าไปดู แล้วก็ขี้เกียจอ่านด้วย ผมก็มานั่งแปลไอเทมให้ฟัง แล้วก็จะพูดด้วยว่าผมคิดยังไงในไอเทมแต่ละชิ้น ซึ่งไอเทมทั้งหมด นะครับผมก็น่าจะมาในรูปแบบ Kachua Key ตามเดิมแหละครับผม และก็จะมีบางชิ้นนะครับผมที่จะการได้มาจะซับซ้อนขึ้นหน่อยเดี๋ยวไปพูดให้ฟังนะนะครับผม ก็มาดูไอเทมชิ้นแรกกันเลยนะครับผม Fancy Feather Hat นะครับผมเป็นหมวกมีหนึ่งรูนะครับผม Attack บวก สิบห้า ทุก สอง ตีบวก ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่าเพิ่ม damage ระยะไกลนะครับผมกายภาพระยะไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่านะครับผม Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed บวก หนึ่ง หน่วยตรงตรงตัว ถ้าตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่าเพิ่ม damage กายภาพระยะไกลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์รวมของเดิมเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และทุกครั้งที่ตีบวกเกินบวก สิบ ขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่บวก สิบ เป็นต้นไป ทุกบวกจะลด Fix Cast Time ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีนะครับผม สูงสุดที่ สิบห้า นะครับผมว่าง่ายคือถ้าตีบวกถึง สิบห้า ก็จะลด Fix Cast Time ศูนย์จุดห้า วินาที ครึ่งวินาทีนะครับผมสิ่งที่น่าสนใจเพิ่มเติม เมื่อใส่กับนะครับผม Nidhogg Shadow Grab ก็คือมัฟมังกรแดงนั่นเองนะครับผม เพิ่ม damage ให้ Arrow Storm สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของตัวผ้าคลุมนะครับผม ถ้าตีบวกเยอะก็ แรงพอสมควรเลยนะ เพราะว่าทุก สอง ตีบวก จะเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์หรือว่าเฉลี่ยแล้วบวกละ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่มันให้ผลทุก สอง ตีบวก นะครับ ถ้าใส่กับ Leather of Tendelion นะครับผม Deviate Rainstorm จะแรงขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุก สอง ตีบวก และถ้าใส่กับ Ancient Cape นะครับผม Triangle Shot จะแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุก สอง ตีบวก Triangle Shot คือสกิลธนูของ Shadow Chaser นะครับผม สิ่งที่น่าสนใจ พอสมควรเลยคือ ข้อมูลตรงนี้บอกว่า require level หนึ่ง หมายความว่าหมวกนี้ใส่ได้ตั้งแต่ level หนึ่ง ครับผมน่าสนใจในเรื่องนี้นะครับผม เพราะว่าส่วนมากของ Casual หลังๆ มาจะแบบ เลเวลเก้าสิบเก้า ใส่ได้อะไรแบบนี้นะผม แต่ว่าชิ้นนี้น่าสนใจตรงเลเวลหนึ่งใส่ได้นะครับผม ก็มาดูหมวกชิ้นต่อไป Rough Officer นะครับผม Attack บวก สิบห้า ทุก สอง ตีบวกนะครับ ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่า Attack บวก สามสิบ หน่วยนะครับ ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Speed บวก หนึ่ง หน่วยตรงตรงตัว ถ้าตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่า เพิ่ม damage กายภาพระยะไกล สามเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม damage critical สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้บอกแค่นี้นะผมไม่แน่ใจว่า ทำไมมันดูน้อยก็ไม่รู้ว่า แบบได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ มันแบบ ได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> ถ้าตีบวก สิบเอ็ด นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็เหมือนกับหมวกเมื่อกี้คล้ายๆกันออฟนี้นะผมก็คือถ้าตีบวก สิบ หรือสูงกว่า ทุกตีบวกจะลด Fix Cast Time ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีสูงสุดที่บวก สิบห้า สิ่งที่น่าสนใจครับคือมันสามารถ มี option เพิ่มเติมกับอาวุธพวกนี้นะครับผม ธนาทอสกาตาธานอสกาตานะผมก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ก็คือกาตาจากดัน อ่าธนาทอสนั่นเอง แล้วแต่คนเรียกดันบางเซิร์ฟเรียกไม่เหมือนกันแต่ทุกคนรู้แหละว่าคืออาวุธอะไรนะครับผมธนาทอสกาตา Attack บวก ยี่สิบ ทุก สอง ตีบวกของตัวอาวุธนะครับผมถ้าใส่กับ Dark Rose อันนี้เป็นปืนนะครับ เพิ่ม damage ให้กับ skill Fire Dance นะครับผม หกเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวก ถ้าใส่กับ Tornado Axe นะครับผมเพิ่ม damage ให้กับ Axe Tornado สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกนะครับผมก็มีค่า Defense สามสิบห้า แล้วก็เช่นเดิม Require Level ใส่ได้ Level หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ น่าสนใจเรื่องนี้นะผมว่าใส่ได้ Level หนึ่ง เป็นต้นไป หมวกต่อไปนะครับผม Amisty Beret นะครับ Attack บวก สิบ แล้วก็ Magic Attack บวก สิบ ทุก สอง ตีบวก อันนี้บวกทั้ง สอง ค่า ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่าลด Variable Cast Time สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า เพิ่ม damage ให้กับเวทธาตุ Holy แล้วก็ธาตุแบบไร้ธาตุธาตุ Neutral นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเวทนะครับผม ถ้าตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่า Magic Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวก สิบ หรือสูงกว่าลด Fix Cast Time ทุกตีบวก ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับผมสูงสุดที่บวก สิบห้า ถ้าใส่กับ Holy Stick นะครับผม Magic Attack บวก สิบ และเพิ่ม damage ให้กับ Adoremus สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของ Holy Stick ซึ่งถือว่าเยอะนะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของ Holy Stick น่าสนใจมาก สาย Adoremus นะครับผมน่าจะสนใจหมวกนี้กัน ถ้าใส่กับ One Dust Foxtail Staff นะครับผมเพิ่ม damage ให้กับเวทไร้ธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของตัว Staff นะครับผมซึ่งคาถานี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือเป็นคาถาของคลาสแมวนะครับ ถ้าจำผิดขออภัย นะครับผม แล้วก็ option สุดท้ายถ้าใส่กับดาบ นาซิเกอร์นะครับผมดาบจากบอสร้อยชั้นนะครับผม สีฟ้านะครับผมต้องเป็น blue นะมันเขียนว่า blue จะเพิ่ม damage ให้กับ cast cannon สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของตัวดาบนะครับผม แล้วก็เช่นเดิมใส่ได้เลเวลหนึ่งนะครับ น่าสนใจน่าสนใจมากๆเลย นะครับผมมาดู muff บ้างนะครับผม Geffen Magic Muffler นะครับผมเป็นผ้าคลุมนั่นเอง ลด Variable Cast Time สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม Magic Attack บวก สิบ หน่วยตรงตรงตัวทุก สอง ตีบวก Magic Attack บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุก สาม ตีบวกนะครับผมถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่า เพิ่ม damage ให้กับเวททุกธาตุ ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า ลด Variable Cast Time อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์รวมจากของเดิมที่มันให้ ถ้าใส่กับ Geffen Magic Robe นะครับผม Magic Attack บวก สามสิบ ถ้า Geffen Magic Robe ตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่า เพิ่ม Magic Attack อีก สี่สิบ หน่วย แล้วก็ลด Variable Cast Time อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะเห็นว่าเยอะนะ พอใส่เป็นเซตเนี่ย ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ สิบ ตรงนี้ ยี่สิบ เป็นทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะผมลด Variable Cast Time ถ้าใส่กับ Magic Intensifier Ring นะครับผมลดอัตราการใช้ เอส พี ของสกิลลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ใส่ได้เลเวล เก้าสิบเก้า นะครับผมไม่เหมือนหมวกเมื่อกี้ที่ให้ดูว่าใส่ได้เลเวลหนึ่งนะครับ มาดู muff ชิ้นต่อไป Anti Magic Mantle นะครับผม เลือดบวก สามร้อย นะครับ เลือดบวก หนึ่งร้อย ทุก สอง ตีบวก เลือดบวก สองเปอร์เซ็นต์ทุก สาม ตีบวก จะเห็นว่ามันเน้นบวกเลือดนะครับผม ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่า Attack บวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า ลด Variable Cast Time สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถ้าใส่กับ Anti Magic Suit นะครับผม Attack บวก สามสิบ ถ้า Anti Magic Suit ตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่า เพิ่มไม่ได้อีก สี่สิบ แล้วก็ลด delay หลังการใช้สกิล สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ถ้าใส่กับ Physical Enhancer Ring นะครับผม ลด delay หลังการใช้สกิลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ buff นี้ใส่ได้เลเวลเก้าสิบเก้านะครับผม แล้วก็ไอเทมชิ้นอื่นๆที่เราจะข้ามไม่พูดถึงก็คือพวก Shadow นะครับผม ตรงนี้ผมจะขอข้ามไปก่อนเพราะผมอยากพูดถึงของสวมใส่ปกติผมเพราะว่า Shadow พวกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ผมใส่เป็นเซตคู่กันนะครับผมบางชิ้นก็ตีมังกรแรงอะไรแบบนี้นะครับผม มาดูสิ่งที่น่าสนใจนะครับผมที่ผมได้รับข้อมูลจากคุณซิกมามาแล้วก็ไปถามเขามานะครับผมด้วยความที่โล่มันมีหน้าตาคล้ายๆกันหลายอัน แต่เดี๋ยวผมจะไปพูดให้ฟังทีหลังนะครับผมขอพูดไอเทมให้หมดก่อนความสามารถ Cursed Knight Shield นะครับผมมีหนึ่งรูด้วยนะครับผมอันนี้น่าสนใจโล่ทั้งเซตพวกนี้น่าสนใจมากนะครับผม เพิ่มความเร็วในการโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ Magic Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ลด damage นะครับผมที่ได้รับจากทุกธาตุ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อได้รับ damage นะครับผมมีโอกาสเล็กน้อย has a low chance นะครับผมที่จะ re เอส พี ยี่สิบห้า หน่วย ทุกวินาทีเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับผม เมื่อเราทำ damage กายภาพหรือเวทนะครับผมมีโอกาสเล็กน้อย ที่จะฟื้นฟูเลือดของเรา หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อวินาทีเป็นระยะเวลา ห้า วินาที จะเห็นว่าอันนึงคือเมื่อเราได้รับ damage นะ อีกอันนึงคือเมื่อเราทำ damage ไอตัวที่เราได้ได้รับ damage เนี่ยจะฟื้น เอส พี ให้ ส่วนไอตัวที่เราทำ damage เนี่ยจะฟื้นเลือดให้นะครับผม ถ้าตีบวกเจ็ดหรือสูงกว่า Attack บวกสิบ Magic Attack บวกสิบ ถ้าตีบวกเก้าหรือสูงกว่า Attack Speed บวกหนึ่งหน่วยตรงตรงตัว ถ้าตีบวกสิบสองหรือสูงกว่า ลด delay หลังการใช้ skill สามเปอร์เซ็นต์ส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือ Require Level หนึ่ง ครับ ใส่ได้ตั้งแต่ Level หนึ่ง ตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับผม เพราะว่าถ้าดูจากออฟแล้วบางคนอาจจะชั่งใจว่าเออมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นมั้ง แต่พอมันใส่ได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งมันก็มีความน่าใช้มากขึ้นนะครับผม เพราะว่า job ที่ใส่ได้มันก็เขียนว่า all ด้วยคุณใส่ได้ทุกคลาสเลย ว่าง่ายคือถ้าคุณมีโล่นี้คุณเก็บเลเวลตัวใหม่ มันก็จะสะดวกมากขึ้นไปอีกนะครับผม มาดูโล่อีกตัวหนึ่ง Bloody Knight Shield นะครับผมเพิ่ม Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ Magic Attack บวก สามเปอร์เซ็นต์ลด damage จากทุกท่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็จะเห็นว่าคล้ายๆกันเลยนะครับผม แต่ส่วนที่ต่างกันเดี๋ยวมีนะครับผม อันนี้เมื่อรับ damage นะครับผมฟื้นฟู เอส พี ยี่สิบห้า หน่วย เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีเหมือนกับเมื่อกี้ เมื่อเราทำ damage กายภาพหรือ damage เวท มีโอกาสที่จะฟื้นฟูเลือด หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อวินาทีเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับผม ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่า Attack บวก สิบ Magic Attack บวก สิบ ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า Attack Speed บวก หนึ่ง ตรงตรงตัวนะครับผม ถ้าตีบวก สิบสอง หรือสูงกว่า ลด delay หลังการใช้ skill สามเปอร์เซ็นต์นะครับผม บางคนก็จะบอกว่า อ้าว มันก็เหมือนกันนี่ สองโล่นี้นะครับผม แต่เดี๋ยวจะไปลงลึกให้ฟังว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนนะครับผม อันนี้ให้ดูก่อนนะครับผม แล้วก็โล่อันสุดท้าย Purify Night Shield นะครับผม เพิ่ม Attack Speed สิบเปอร์เซ็นต์ Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Magic Attack บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าอันนี้เยอะกว่า สอง อันที่แล้วนะครับผม ลด damage จากทุกท่า สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม อันนี้ก็จะเยอะกว่า สอง อันที่แล้วนะครับผม แล้วก็เมื่อได้รับ damage มีโอกาสเล็กน้อยที่จะฟื้นฟู เอส พี ห้าสิบ หน่วยเป็นระยะเวลา ห้า วินาที ห้าสิบ หน่วยต่อวินาทีนะครับผม เป็นระยะเวลา ห้า วินาที และเมื่อเราทำ damage กายภาพหรือเวท มีโอกาสเล็กน้อยที่เราจะฟื้นฟูเลือด สามร้อย หน่วย ทุกวินาทีเป็นระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับผม ถ้าตีบวกเจ็ดหรือสูงกว่า Attack บวก ยี่สิบ Magic Attack บวก ยี่สิบ ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า Attack Speed บวก สอง หน่วยนะครับผม ถือว่าเยอะนะสำหรับโล่นะครับผม แล้วก็ถ้าตีบวก สิบสอง หรือสูงกว่า ลด delay หลังการใช้ skill ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าโล่อันนี้ดีกว่า สอง อันที่ผ่านมานะครับผม เดี๋ยวไปพูดถึงรายละเอียดทีหลังนะผมว่าทำไมมันถึงมีโล่สามอันแล้วก็หน้าตาคล้ายๆกันด้วย แต่จะบอกว่าอันนี้ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกมันน่าสนใจตรงที่ใส่ได้เลเวลหนึ่ง ช่วยเรื่องเก็บเลเวลผมว่าเยอะ ผมมองว่าเยอะนะผม เพราะว่า เรื่องการฟื้นฟู เอช พี เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะฟื้นฟูบ่อยแค่ไหน แต่มันบอกว่า has a low chance has a low chance คือมีโอกาสเล็กน้อยนะผม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเล็กน้อยแค่ไหน แต่ว่าเรื่องทำ damage เนี่ย ไอ้ทำ damage เนี่ย ต่อให้โอกาสมันเล็กน้อย แต่ถ้าตัวละครเราทำฮิตเยอะๆเนี่ย มันก็ออกง่ายนะครับผม ผมมองว่าไอ้พวก option ที่เพิ่มโอกาสจากการที่เราไปทำ damage ใส่ศัตรูมันจะออกง่ายกว่าเยอะกว่าที่เราต้องรับ damage นะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้รับ damage กันบ่อยๆ ส่วนมากเราจะทำ damage กับศัตรูซะมากกว่า เป็นเรื่องธรรมดาของเกมนี้นะครับผมในยุคนี้ มาดูหมวกต่อไปของ Cash เช่นเดิมนะครับผม Red Card Casket นะครับผม Attack บวก ยี่สิบ ทุก สอง ตีบวกนะครับผม ถ้าตีบวก เจ็ด หรือสูงกว่า ลด Variable Cast Time สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวก เก้า หรือสูงกว่า เพิ่ม damage กายภาพเฉพาะระยะใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตีบวก สิบเอ็ด หรือสูงกว่า เพิ่ม damage กายภาพนะผมให้กับศัตรูไซส์เล็กแล้วก็ไซส์กลาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Fix Cast Time สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ขออภัย ลด Fix Cast Time ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับผม ถ้าใส่กับอาวุธ Muddler โอ เอส นะครับผมก็คือกาตานั่นเองนะครับผม กาตา โอ เอส Rolling Cutter จะแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของตัวอาวุธ ถ้าใส่กับ Circuit Board โอ เอส ก็คือไอตัวหนังสือ โอ เอส แต่หน้าตามันเป็น Motherboard นะครับผม Attack บวก สามสิบ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับสกิล Solar Burst นะครับผม สี่เปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวก สกิล Solar Burst นี่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นสกิลของ Star Emperor มั้ง มั้งนะ ถ้าผิดขออภัย และก็สุดท้ายถ้าใส่กับ Beam Claymore โอ เอส ก็คือดาบสองมือนั่นเองนะครับผม โอ เอส คีบวก สิบ เพิ่ม damage ให้กับกายภาพแล้วก็เวท ไม่รู้จะเพิ่มเวททำไมนะครับผม เพราะว่า Beam Claymore ส่วนมาก Rune Knight ใช้ แต่ก็มองว่าอาจจะไปเพิ่มในส่วนของ Enchant Blade กระมังนะครับผม เพิ่ม damage ให้กับกายภาพแล้วก็เวท ให้กับศัตรูไซส์ใหญ่ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุก สอง ตีบวกของอาวุธ อันนี้ผมมองว่าดีนะนะครับผม อันนี้ผมมองว่าค่อนข้างดีเลยสำหรับ Beam Claymore ผมแล้วก็ในอนาคตด้วย Rolling Cutter เพราะในอนาคตมันจะมีการปรับ Rolling Cutter ใช่ไหมครับสำหรับกิโยติน Rolling Cutter ก็จะดีขึ้นกว้างขึ้น ก็อาจจะน่าสนใจตรงที่ว่าจะเห็นหลายคนเล่น Rolling Cutter กันนะครับผม ตัวหมวกนี้ก็น่าจะสนใจ จะน่าสนใจสำหรับคนกิโย จี เอ็กซ์ ทั้งหลายที่ไปเล่น Rolling Cutter ในอนาคตนะครับผม แล้วก็หมวกนี้ใส่ได้เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ จะเห็นว่า Require Level ก็ค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับผม แต่แน่นอนผมมองว่าคนที่ใช้เนี่ย ใช้กับ อูด โอ เอส อยู่แล้ว อูด โอ เอส ก็จะเลเวล หนึ่งร้อยสามสิบ ใส่ได้นะครับผม แล้วก็มาดูอีกชิ้น ชิ้นนี้ที่ผมชอบค่อนข้างมากเลยนะผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม Elemental Boost นะครับผม เพิ่ม damage ให้กับ Fire Bolt Cold Bolt Lightning Bolt Earth Spike สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกอัตราตีบวก หมายความว่าถ้าตีรองเท้านี้บวก สิบ จะเพิ่มให้กับพวกโบพวกนี้แรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับของเดิม ซึ่งถือว่าเยอะนะครับผม ถ้าตีบวกเจ็ดหรือสูงกว่า Magic Attack บวกยี่สิบ ถ้าตีบวกเก้าหรือสูงกว่านะครับผมมีโอกาสที่จะได้รับ Int บวกเจ็ดสิบเลยนะ Int บวกเจ็ดสิบ Magic Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาที เมื่อทำการโจมตีกายภาพสิ่งที่น่าสนใจมันคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง มันจะเพิ่มให้ก็ต่อเมื่อคุณโจมตีกายภาพไม่ได้โจมตีเวทนะ เออ อันนี้แหละน่าสนใจ และมันยิ่งเป็น direction ที่สำคัญที่บ่งบอกว่าตัวไอเทมทำมาเพื่ออะไรนะครับผมถ้าตีบวกสิบเอ็ดหรือสูงกว่า เพิ่ม damage ให้กับธาตุน้ำธาตุลมธาตุดินธาตุไฟ เวทนะครับผมเวททั้งสี่ธาตุนี้แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใส่กับ Elemental Sword Attack Speed บวกสองหน่วยจนตรงตัว Magic Attack บวกเจ็ดสิบหน่วย ถ้า Elemental Sword ตีบวกสิบหรือสูงกว่า เพิ่ม damage ให้กับเวททุกธาตุ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรองเท้านี้ใส่ได้เลเวลเก้าสิบเก้า แล้วก็มีรูซะด้วยนะครับ ผมขอพูดถึงรองเท้านี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่น Sorcerer ใส่ Auto Spell ได้ประโยชน์เต็มๆ Spell Fist นี่ได้ประโยชน์กับรองเท้านี้เต็มๆเลย น่าสนใจอย่างมากเลยนะผมสำหรับ Sorcerer สาย Spell Fist สาย Auto Spell สาย Attack Speed ทั้งหลาย แล้วก็อีกคลาสที่น่าสนใจก็คือจะเป็น Shadow Chaser น่าสนใจมาก Shadow Chaser สายเวท ที่เน้นการ Auto Spell ทั้งจากของทั้งกัดทั้งจากการจำ skill คนอื่นมานะครับผมบางคนใช้ Elemental Sword ซะด้วยนะครับผมได้ประโยชน์เต็มๆเลย แล้วก็เวลาที่มันออกอย่างที่บอกเมื่อเราทำ damage กายภาพนะครับผมก็จะล็อกว่าไอ้พวก class auto spell ที่ตีปกตินะครับจะได้ผลตรงนี้นะครับผมเพราะว่า op ที่มันบอกว่าบวก Int เจ็ดสิบ ซึ่งผมมองว่าเป็น op ที่ดีที่สุดเลยของรองเท้าเนี้ยพอมันออกปุ๊บจะได้ Int เจ็ดสิบ กับ Magic Attack บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา ห้า วินาทีเมื่อโจมตีกายภาพเนี่ยผมมองว่าดีมากเลยนะ Int เจ็ดสิบ นี่เยอะมากนะครับผมคลาสที่ผมอย่างที่บอกมองว่าจะได้ก็คือนั่นแหละครับ Shadow Chaser กับ Sorcerer สองคลาสนี้จะมองรองเท้านี้แน่นอนสำหรับสาย Auto Spell วงเล็บด้วยนะว่าวงเล็บว่าต้องเป็นสาย Auto Spell ถึงจะได้ประโยชน์จากรองเท้านี้นะผมซึ่งถ้ามันมาผมเปิดหาแน่นอนว่าผมเป็นคนเล่น Shadow Chaser Auto Spell Sorcerer Auto Spell นะครับผมหลายๆคนก็น่าจะทราบคนดูของผมรู้อยู่แล้วแหละว่าผมชอบเล่นคลาสพวกนี้นะครับผมทีนี้ส่งท้ายนิดนึงนะผมสำหรับโล่ที่ติดค้างกันไว้ อันนี้ผมต้องขอบคุณอีกรอบคุณซิกมานะผมเช่นเดิมที่พอผมเห็น Data ตรงนี้ปุ๊บผมถามทันทีเลยว่าผมสงสัยว่าโล่พวกนี้มันต้องมีลำดับขั้นในการอัพใช่ไหม มันคงไม่ใส่โล่มาสามอันแล้วให้เปิดหานะครับผมซึ่งก็เป็นจริงตามนั้นคุณซิกมาก็บอกว่ามันมีลำดับขั้นในการอัปเกรดให้โล่อันแรกสุดเป็นอันอื่นๆนะครับผมก็ ผมก็จะขอพาไปอีกเพจหนึ่งอีกหน้าที่เขาส่งมาให้นะครับผม ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเปิดแล้วได้ชิ้นไหนนะครับผม แต่ว่าอันนี้เขาก็ให้ดูว่าตัวโล่เนี่ย Cursed Knight Shield เนี่ยมันสามารถออฟได้นะครับผม ออฟได้โดยการใช้ Silver Angel Idol นะครับผม ซึ่งสามารถซื้อได้จาก เอ็น พี ซี ในราคา หนึ่ง ล้านเซนี หรือว่าใช้ไอ้ฟุตที่ผมอ่านไม่ออกว่ามันอ่านว่าอะไรนะครับผม งาน Y มั้ง งาน Y ฟุตสองหน่วย ซึ่งผมไม่รู้ได้จากไหนนะผมในอนาคตมันก็คงมีวิธีได้มาแหละนะผมหน้าตาไอเทมมันก็เป็นแบบนี้ Silver Angel Idol เอาไว้ออฟโล่ตัวนี้ก็จะมี option ต่างๆ มากมาย ตีเผ่าตีธาตุตีไซส์เพิ่มเลือดอะไรแบบนี้นะครับผม คือออฟเยอะมากนะครับผม แล้วก็ออฟได้ สอง ช่องด้วยนะครับผม ช่องแรกกับช่องสองนะครับผม น่าสนใจว่าจะเป็นโล่ที่ออฟได้ สอง ช่องนะครับผม แล้วก็สูงสุดเนี่ยจะเห็นว่าออฟที่ Data ที่มันบอกคืออย่างเผ่าเงี้ยจะเป็นสูงสุดที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือจะมีลด damage จากเผ่านี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีทำ damage เพิ่มกับเผ่านี้สูงสุดที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับผม ออฟก็จะเป็นทำได้ สอง ช่องซะด้วยนะครับผม น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม แล้วก็รายละเอียดนะครับผม เขาบอกว่าถ้าเราออฟแล้วไม่ได้ออฟที่ต้องการเราก็สามารถรีออฟใหม่ได้นะครับผมก็เป็นปกติแหละของไอเทมยุคนี้นะผมก็คือให้คุณรีออฟไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ตามที่ต้องการนะครับผม แต่ว่า however อย่างไงก็ตามนะครับผม เมื่อเราออฟใหม่ทุกครั้งนะครับผม มันจะเหมือนรีเซ็ตไอเทมเลย เพราะฉะนั้นอัตราตีบวกและการ์ดที่ใส่ไว้นะครับผมจะหายไปนะครับผม อันนี้ก็คือแปลง่ายคือเราต้องออฟก่อนแล้วค่อยไปตีบวกไปใส่การ์ดออฟให้ได้ตามที่เราต้องการนะครับผม แล้วก็ in addition นะครับผมก็คือเพิ่มเติมเมื่อเราทำการออฟทำการ enchant เนี่ยมีโอกาส เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะแปลงโล่ Curse Knight Shield ให้กลายไปเป็นโล่ Bloody Knight Shield และมีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก ที่จะแปลง Curse Knight Shield ให้กลายเป็น Purify Knight Shield ผมก็จะเห็นว่าเห็นแล้วว่าทำไมมันถึงมีโล่หลายอัน แต่จริงๆแล้วผมเดาว่าไอ้โล่เนี้ยมันคือโล่ที่เราจะเปิดได้จากของ Cash ไม่ด้วยไม่ว่าด้วยวิธีใดแต่ผมเดาว่าออกจาก Kachua Key นั่นแหละ เราจะได้แค่โล่นี้อย่างเดียวเท่านั้น เราจะได้โล่ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม จากการเอาโล่ชิ้นแรกไปออฟนะครับผมโล่ไอ้พวก option ในโล่เนี่ยผมบอกไปแล้ว มาให้ดูเรื่อง Enchant นะครับผม ทีนี้ถ้าเราได้ Bloody Knight Shield นะครับผม วิธีการออฟ Bloody Bloody Knight Shield ก็จะเปลี่ยนไปนะครับผม ไอตัว Bloody Knight Shield เนี่ยนะครับผม มันก็จะใช้ Curse Blood ในการออฟ ทีเนี้ย Curse Blood ได้มาด้วยการใช้ Silver อ่าขออภัย อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดเขาน่าจะหมายถึงว่า Curse Blood เนี่ย ได้จากการซื้อจาก เอ็น พี ซี ที่ ห้าแสน เซนีกับไอ fruit ผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่งลูกนะครับผมอันนี้ไม่น่าจะหมายถึง Silver Angel Idol เพราะ Silver Angel Idol เนี่ยคือออฟโลอันที่แล้วนะครับผมอันนี้ใช้ Curse Blood นะครับอันนี้ก็เป็นออฟเหมือนเดิมแหละว่ามีตีเผ่าตีธาตุการเผ่าการธาตุอะไรแบบนี้แล้วแต่ใครอยากได้ออฟไหนก็ ไปจั่วกันเองนะครับ ก็เหมือนเดิมนะผมเวลาออฟก็มี ว่าเราไม่ได้ออฟต้องการก็รีใหม่แค่นั้นเองแต่เวลารีแล้วตีบวกอะไรจะหายไป นะครับผมอันนี้ก็ทีนี้มาดูโล่สุดท้ายโล่อันที่ดีที่สุด Purify Night Shield นะครับผมที่โอกาสออกแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง จากการออฟโล่แรกนะครับผมคุณเอาโล่อันแรกไปออฟซ้ำๆ จะมีโอกาสได้ โล่อันที่ดีที่สุดโล่อันที่สามนะครับผมโอกาสน้อยมากหนึ่งในหมื่นนะครับ วิธีการออฟก็คือใช้ Gold Angel Idol นะครับผมซึ่ง Gold Angel Idol สามารถซื้อได้จาก เอ พี ซี ราคาหนึ่งล้านเซนีหรือว่าใช้ fruit สองชิ้นนะครับผม ผมขอบอกนิดนึงว่ามันทำมาเพื่อดึงเงินเราออกจากเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละเพราะมันใช้เงิน นะครับผมคือไอ้ fruit นี่ผมก็ไม่รู้ว่าได้มายังไงนะแต่ว่าผมมองว่าหลายๆคนน่าจะแก้ปัญหาด้วยเงินด้วยการเอาเซนีไปยัดออฟเอารัวๆนะครับผมแต่ตรงนี้ที่น่าสนใจนะครับผมคือโล่ชิ้นที่สามเนี่ยมันออฟได้สามช่อง นะครับมันออฟได้ถึงสามช่องเลยทีเดียวและ ช่องที่สามโอกาสออกของออฟเนี่ย มันจะมี effective หรือว่าผลของออฟที่สูงกว่าช่องที่หนึ่งของช่องที่สอง อย่างเช่นเรื่องการเผาอย่างเงี้ยครับช่องหนึ่งช่องที่สองมันออกแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สมมุติการเผาสัตว์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ที่ช่องหนึ่งกับช่องสองแต่ช่องสามเนี่ยมันออกสูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ต่ำสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอย่างช่องหนึ่งกับช่องสองเนี่ยต่ำสุดที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นว่าผมว่าถึงเวลาหลายๆคนคงได้รีออฟกันรัวๆเพื่อจะเอาแบบช่องสามให้มันดีๆ นะผมรวมถึงไอ้พวกเพิ่ม damage อะไรอย่างนี้ด้วยนะผมเพิ่ม damage ต่างๆให้กับเผ่านี้ให้ตีเผ่านี้แรงขึ้นก็สูงสุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แล้วก็มีออฟพวกทะลุ defense อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมคือว่าง่ายออฟช่องที่สามเนี่ยดี ดีค่อนข้างมากเลยนะผมจะ เห็นว่าออฟมันแบบเปอร์เซ็นต์มันสูงมากนะผมใครอยากดูเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ นะผมจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์บางเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างทะลุ defense อะไรอย่างเงี้ยมันออกได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วมีออฟที่น่าสนใจอันนึงนะครับผมผมไม่รู้ว่าฟอนต์มันเล็กไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนเห็นกันไหมนะครับผม Negate Size Penalty นะครับผมอันเนี้ย คือออฟแล้วเหมือนมีการ์ด deck ติดอยู่ที่โล่อะครับ ตรงเนี้ยผมสนใจมากเลย นะผมออฟเนี้ยผมว่าแพงนะครับผมถ้าออกกับโล่เนี้ย คือว่าง่ายคือถ้าถือโล่นี้ จะไม่โดน size penalty ต่อไปเซขออภัยลิ้นพันกัน size penalty คือ เวลาที่เราใช้อาวุธอะไรแล้วตีบางไซส์แล้วมันจะไม่ได้ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นดาบสองมือตีไซส์เล็กจะเป็นเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มั้ง เออ ตีไซส์เล็กกับไซส์กลาง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังแต่คนถือดาบสองมือไม่ถือโล่หรอกถือไม่ได้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนั่นคือ เรียกว่า size penalty นะครับผมอย่างเช่น อ่ามีอีกเยอะแยะมากมายมีดตีไซส์ใหญ่จะเบาอะไรแบบเนี้ย จะเบาลง ตรงนี้จะไม่มีถ้าได้ออฟนี้ ซึ่งผมดูมาแล้วผมนั่งดูออฟมาประมาณหนึ่งแล้ว แล้วผมก็คิดว่าไอออฟเนี้ยแม่งจะทำให้โล่เนี้ยแพง และคิดว่าหลายๆคนเนี่ยออฟช่องสามอ่ะก็ลุ้นออฟเนี้ยกันแหละ ลุ้นที่ให้มันเป็นไว้ง่ายคือเป็นการ์ด deck ติดที่โล่อ่ะครับ อืม ถ้าออกออฟนี้ช่องที่สามซึ่งมันออกได้เฉพาะช่องที่สามเท่านั้น นะครับผมอันนี้ก็ บอกเลยว่าโล่น่าสนใจนะครับผมโล่นี้น่าสนใจมาก นะครับผมโดยเฉพาะไอโล่ชิ้นที่สามเนี่ย นะครับผมเพราะว่าออฟของมันนั่นเอง และความสามารถโดยรวมของมันก็ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม อันนี้ก็ข้อมูลทั้งหมดนะครับผมที่ผม ได้รับ ขอบคุณเช่นเดิมคุณซิกมานะครับผมที่ นำคอนเทนต์ประเภทนี้มาแปลให้พวกเราฟังมาเจาะข้อมูลมาขุดข้อมูลให้เราดูกัน มีไอเทมใหม่ๆหลายๆชิ้นที่ผมรอนะครับผมอย่างเช่นรองเท้า Elemental Boot นะครับผมหมวก Cast อ่า Red Card Casket ก็น่าสนใจนะครับผมแต่ที่น่าสนใจมากเลยคือโล่ Purify Night Shield นะครับผมซึ่งได้มาด้วยการเอาโล่ Cursed Night Shield มาออฟโอกาส ศูนย์จุดหนึ่ง ที่จะเปลี่ยนเป็น Purify Night Shield คิดว่าหลายๆคนน่าจะถล่มเงินเพื่อหาโล่นี้กันแน่นอนนะครับผมเพื่อเอามาออฟไอ option ที่ผมบอกที่เหมือนติดการ์ด deck นะครับผม ก็วันนี้มาแชร์ข้อมูลให้ฟังแล้วก็ออกความเห็นของผม เช่นเดิมว่าไอเทมแต่ละชิ้นเป็นยังไง มันจะดีไหมมากแค่ไหนนะครับผมก็ ไว้เจอกันโอกาสหน้าเช่นเดิมนะครับผมผมคิดว่าไอเทมพวกนี้ อีกไม่นานก็น่าจะอัพมาใน Casual Key นะครับผมคือมันคงไม่มาพร้อมกันทุกชิ้นหรอก มันอาจจะค่อยๆมาอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะ อาทิตย์นี้รอบนี้นะครับผมเดือนนี้เป็นชิ้นนี้อะไรแบบนี้ แล้วก็เดือนหน้าเป็นชิ้นอื่นๆ รอบอื่นๆ อะไรแบบนี้นะครับผมผมคิดว่าคงมันคงไม่ยัดมาทีเดียวหมดเลยหรอก ในคีย์รอบหน้านะครับผมแต่ผมคิดว่าใกล้แล้วแหละเผลอๆอาจจะเป็น maintenance ครั้งต่อไปด้วยซ้ำที่จะมี ในบรรดาไอเทมพวกนี้อาจจะไม่ทั้งหมดแต่อาจจะหลายชิ้นโผล่เข้ามาให้เราเห็น ก็เตรียมตัวกันให้ดีแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็มาแชร์ข้อมูลให้กันฟังนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็เช่นเดิมกด dislike ได้นะผมใครอยากรับคอนเทนต์เช่นนี้ก็กด Subscribe เช่นเดิมนะผมกดกระดิ่งเพื่อรับคอนเทนต์อะไรแบบนี้และเทพ มาวันนี้สั้นๆ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากนะผมไว้เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ